สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะ ตลอด เดือนธันวาคมนะคะ ขออภัยที่คลิปมาช้าด้วยนะคะ เพราะว่าเมย์ติดสอนอยู่นะคะ ช่วงนี้ เดี๋ยวจะรีบทำคลิปของเดือนหน้าแล้วก็ปีหน้าให้นะคะ จะทำให้เป็น special พิเศษเลยสำหรับคนที่ติดตามช่องของเมย์ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อดทนรอกันนะคะ ตอนนี้ค่ะเมย์เปิดช่องใหม่นะคะแล้วเมย์จะพยายามนะคะหาเวลาอัปเดตนะคะคลิปเป็น Pick a card ในช่องนั้นเลยโดยตรงเดี๋ยวฝากติดตามด้วยเมย์จะทิ้งลิงก์ของช่องใหม่ ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ โอเคใครดูส่วนตัวรบกวน add ไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปนะคะ เพราะว่าการดูคลิปนี้เป็นการดู ในเรื่องของความรักเพียงทั่วไปเท่านั้นนะคะ โอเคเริ่มเลยนะคะ ความรักของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรคะ ความรักของชาวราศีกุมในเดือนธันวาคมเป็นอย่างไรคะ Ten of Cups ขึ้นมานะคะ 10ถ้วย Prince of Wands Two of Wands Wheel of Fortune Queen of Swords Ten of Wands 6ไม้เท้านะคะ Four of Cups Eight of Cups and Temperance นะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีกุมในเดือนนี้ชัดเจนเด่นมากในเรื่องของความรักนะคะ ที่เป็นคนใหม่ๆเข้ามา ความรักใหม่ๆนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาไม่มองว่าชาวราศีกุมคุณอาจจะเจอความผิดพลาดผิดหวังเสียใจในความรักมาก่อนนะคะ ใครเข้ามาคุณก็ไม่ชอบเขานะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคนโสดอยู่ไม่มองว่าคุณมีโอกาสจะพบรักกับชาวต่างชาติ ต่างประเทศ ต่างศาสนานะคะ คนที่อยู่ไกลกันอาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดก็ได้นะคะ มันมีเรื่องของระยะทางนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ในอดีตที่ผ่านมาเมย์มองว่าชาวราศีกุมค่อนข้างสตรองมากนะคะ เหมือนคุณอาจจะเพิ่งจบไซเคิลเดิมๆนะคะ วงจรเดิมๆที่มันไม่มีความสุขที่มันค่อนข้างจะ toxic กับคุณ Energy ของคุณยังมีความหนักหน่วงอยู่ ยังอาจจะยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใคร 100% แต่เมย์มองว่าคนคนนี้คนที่จะเข้ามาหาคุณใหม่อะค่ะ เป็นคนที่คุณจะต้องได้เจอกับเขา หลีกเลี่ยงการเจอไม่ได้นะคะ เขาจะเข้ามาเพื่ออยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันเป็น long term relationship นะคะ คือความสัมพันธ์ที่มันไปได้ระยะยาว คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักมาก่อนก็ได้ อาจจะในวงสังคมเดียวกันเพื่อนกัน นะคะ สิ่งที่เขาต้องการนะคะ energy ของคุณในเรื่องของความรักค่อนข้างดีมากๆ เขาต้องการความรักที่จริงจัง นะคะ เข้ามาดีนะคะ คนนี้เข้ามาค่อนข้างจะดีมากๆ เจตนาเขาค่อนข้างจะดี มันมีไพ่ Temperance ขึ้นมานะคะ ในบทสรุปเมย์มองว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่แล้วมันมีข้างๆเป็นไพ่หนึ่งถ้วย เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะสงบสุข ไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยทะเลาะกันอยู่กันแบบเพื่อนอยู่กันแบบความเข้าใจ นะคะ อะไรที่ความรักที่มันไม่ใช่ในอดีตที่ผ่านมาเมย์มองว่าจบไปแล้วในตัวของคุณนี่คือสำหรับคนโสดนะคะ คุณจะได้เจอคนที่เข้ามาแล้วเป็น soulmate คุณจริงๆ นะคะเนี่ย ไพ่ Temperance ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ Temperance 2ถ้วย คือไพ่2ถ้วยนั่นแหละนะคะ เชื่อมหากัน คุณมี soul connection นะคะ ระหว่างกันและกันจิตวิญญาณที่ผูกพันกันอยู่ นะคะ เป็นความรักดีๆนะคะ เป็นความรักที่จะเข้ามาทำให้คุณสบายใจ สบายอกสบายใจอยู่กันแบบสบาย มีโอกาสจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ไปแบบระยะยาวๆด้วยนะคะสำหรับคนคุย อันนี้คนโสดจบไปแล้วนะคะ คนคุย คนที่มีคนคุยเมย์มองว่า มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนา แต่ว่าในเรื่องของระยะทางบางคนอยู่ไกลกัน มันยังมีนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเองอาจจะมี choice 1 choice 2 หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเองมี choice 1 choice 2 ให้ต้องเลือกต้องตัดสินใจ นะคะ เนี่ยมันมีไพ่10ไม้เท้าขึ้นมาความอึดอัดยังอยู่นะคะ ยังมีบรรยากาศของความอึดอัดอยู่ในความสัมพันธ์ บางคนนะคะที่มีคนคุยเมย์มองว่าคุณมีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คุณคุยอยู่ นะคะ ถึงแม้อาจจะมีความอึดอัด ถึงแม้เขาจะมีช้อยหรือว่าจะมีตัวเลือกอื่นเข้ามาก็ตาม มีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณ นะคะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ เป็นความรักที่เติมเต็มระหว่างกันและกัน ในอีกกรณีหนึ่งนะคะ กรณีที่2 คุณเลือกที่จะเดินออกมาจบความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนี้ แล้วออกมาเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆ เพราะว่าดวงคุณเองมีโอกาสจะได้เจอคนใหม่ๆในเร็วๆนี้นะคะ เข้ามาให้คุณเลือกเหมือนกัน แล้วมันเป็นโอกาสที่ ไม่ว่าคุณจะเลือกคนไหนคนใหม่หรือคนที่คุณคุยอยู่ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะมีความสุข ค่อนข้างจะสงบสุข คือ energy ที่เมย์ได้จากไพ่ค่อนข้างจะดีนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้เมย์มองว่าอะไรที่มันหนักที่มันหน่วงที่มันเคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์มาก่อนในอดีต มันจะจบลงไปนะคะ ความไม่ได้ดังอกดังใจ มันก็อาจจะยังมีอยู่ แต่ว่า energy มันของคุณจะดีขึ้นนะคะ เนี่ยมันเหมือนกับว่าอะไรที่มันไม่ดีในอดีตนะคะ จะได้รับชัยชนะ นะคะ คุณเองจะได้รับชัยชนะจากสิ่งที่มันอึดอัดอะไรมาก่อนก็แล้วแต่ในอดีต คุณจะรักตัวเองมากขึ้นในเดือนธันวาคมนี้นะสำหรับคนทุกสถานะนะ คุณจะรักตัวเองมากขึ้น คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร ใครคุณต้องการอะไรแบบไหน ถ้าใครไม่ใช่คุณพร้อมตัดทิ้งนะคะเพราะไพ่ Queen of Swords ขึ้นมาคือเป็นคนที่ค่อนข้างจะชัดเจนกับสิ่งที่ตัวเองต้องการมาก แล้วเมย์มองว่าคุณไม่อยากจะเสียเวลากับอะไรที่มันไม่ใช่นะคะเพราะคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเอง เหมือนคุณเข้าใจชีวิตนะคะว่าชีวิตของคนเราเองมันไปข้างหน้าเสมอ แล้วคุณเองก็ไม่อยากที่จะเอาตัวเองไปหยุดกับอะไรที่มันไม่ใช่แล้วมันไม่ชัดเจน คนคุยเมย์ขออนุญาตสรุปให้2กรณีนะคะ อย่างที่เมย์บอกไปก็คือ 1. พัฒนากับคนที่คุณคุยอยู่ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็น soul connection ของเขา เขารู้สึกว่าคุณและเขามีจิตวิญญาณที่ผูกพันกันและกัน กรณีที่ 2 คุณเลือกคนใหม่ เพราะคุณมีโอกาสจะมีคนใหม่เข้ามานะคะ แล้วคุณก็มีโอกาสจะมี choice เข้ามาด้วยเนาะ ก็ลองดูค่ะ แล้วคนที่คุณเลือกเนี่ยจะเป็น long term relationship กับคุณได้เลย ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่มันไประยะยาวได้เลยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะเมย์มองว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมาย อาจจะคู่อาจจะไม่ได้ดั่งใจบ้าง แต่ก็รักคุณดีอยู่ นะคะ สุดท้ายแล้วไม่เข้าใจอะไรกันทะเลาะอะไรกันในช่วงปลายเดือนปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเย็นมากขึ้น จะเป็นน้ำเย็นคอยชโลมใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยทะเลาะกันเคยมีปัญหากันในเรื่องของคำพูดนะคะ ที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะ ทะเลาะกันเมื่อไหร่งอนกันเมื่อไหร่ก็ ในเรื่องของคำพูดตลอดนะคะ มีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูดแรงเมย์มองว่าน่าจะเป็นตัวคุณนะ เพราะว่าใช่ไพ่ของคุณเนี่ยคือไพ่ Queen of Swords ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นฝ่ายคุณเองที่พูดแรงกับเขานะคะ แต่เดือนนี้เมย์มองว่า คุณทั้งคู่จะใจเย็นลงนะคะ จะเป็นน้ำเย็นนะคะ คอยลูบหลังให้กันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้ดูมีแบบแผน มีการวางแผนไปในอนาคตนะคะ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะไปเจอสิ่งดีๆ บางคู่มีโอกาสจะเดินทางต่างประเทศร่วมกันนะคะ ถ้าอยู่ไกลกันมีโอกาสจะได้มาพบเจอกันนะคะ ถ้าไม่ใช่ช่วงปลายเดือนก็อาจจะเป็นช่วงต้นปีนะ ถ้าเมย์ดูจากไพ่คือความสัมพันธ์ยังรักกันดีอยู่นะคะ อึดอัดบ้างนิดหน่อยไม่ได้ดั่งใจกันบ้างก็ยังมีอยู่นะคะ แม้ว่าความรักอาจจะให้มีความสุขทุกวันมันก็คงไม่ใช่ เพราะว่าคนสองคนเราถูกเลี้ยงกันมาคนละอย่าง นะคะ ถูกเลี้ยงกันมา ครอบครัวก็ไม่เหมือนกันนะคะ ต่างพ่อต่างแม่ เรื่องของการทะเลาะกันมีอยู่แล้ว แต่เมย์มองว่าเดือนนี้คุณจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว อยากจะมีลูก เมย์มองว่ามีโอกาสที่คุณจะตั้งท้องหรือตั้งครรภ์ได้นะคะ โอกาสจังหวะเวลาดีๆนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับข่าวดีในช่วงปลายเดือนธันวาคม เนาะ โอเคนะคะ ต่อไปก็ เป็นไพ่ Oracle ค่ะนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ สำหรับชาวราศีกุมภ์ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ Soulmate yes this is your soulmate นะคะ ใช่ค่ะ คนนี้คือคู่ของคุณ นะแม้ว่าคนที่คุณคบอยู่ตอนนี้คือคู่ของคุณนั่นแหละค่ะ ไม่น่าจะมีคนอื่นเข้ามานะคะ แล้วส่วนคนที่โสดกับมีคนคุยก็มีโอกาส ที่ใครคนหนึ่งที่จะเข้ามาให้คุณเลือกเป็น soulmate ของคุณ นะคะ Retreat it's time to disconnect from the world เหมือนคุณทั้งคู่จะหาเวลาอยู่ด้วยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ มีโอกาสจะใช้เวลาด้วยกันมากยิ่งขึ้น ที่เป็นเวลา 2 ต่อ 2 นะคะ Stay optimistic about your love life. Positive thinking and faith will bring you romance นะคะ คิดบวกค่ะ คิดบวกนะคะ อย่าคิดลบในความสัมพันธ์ไพ่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดี อย่าคิดมากจนเกินไปนะคะ รักษา energy บวกๆ รักษาพลังงานบวกๆไว้ มีโอกาสคุณที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอ soulmate ของคุณ เนี่ยไพ่ Temperance ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาเมย์มองว่าคนที่มีคู่อยู่คนนี้คือคนที่ใช่นะคะ มีโอกาสจะเป็นคนที่ใช่สูง แต่ถ้าคนที่มีคนคุยกับคนโสด คุณมีโอกาสจะได้เจอ soulmate ของคุณ แต่ว่าคุณจะต้องเลือกนะ ว่าคุณจะเลือกใครนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีกุมภ์ อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกุมภ์คะ ข้อความจากเขาคนนั้นของชาวราศีกุมภ์ค่ะ Forgive me เขาบอกว่าให้อภัยเขานะ I don't want to lose you. Do you feel the same way? Do you feel the same way they do? เขาจะถามว่าเขาขอโทษนะเขาจะบอกเขาขอโทษนะ ที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจมาก่อน เขาอยากจะรู้ว่าคุณให้อภัยเขาได้ไหม เขาไม่อยากเสียคุณไปนะคะ แล้วคุณยังรู้สึกกับเขาเหมือนเดิมหรือเปล่า รู้สึกเหมือนที่เขารู้สึกกับคุณหรือเปล่านะคะไหนดูต่อไป Wait for me เขาอยากจะให้คุณรอเขา Oops. I can't make up my mind บางคนนะคะในแค่บางกรณีนะคะ ที่เขาอาจจะมี choice อยู่ มีคนที่อาจจะเป็นอีกจากคุณอีกคนหนึ่ง ถ้าในกรณีที่คุณรู้อยู่แล้ว เขาบอกว่ารอเขาก่อนนะ เขาขอโทษ เขาไม่อยากเสียคุณไป แต่ว่าตอนนี้เขายังอาจจะตัดสินใจไม่ได้แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้รับข่าวดีถ้าคุณรอในเรื่องของความรัก ในช่วงปลายปลายเดือน energy ที่ไม่ได้คือช่วงปลายปลายเดือน อะไรที่มันไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้นนะคะ มีโอกาสที่เขาจะเลือกได้นะ ถ้าไม่ดูจากไพ่มีโอกาสที่เขาจะเลือกได้ แล้วมีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณด้วย รอเขาหน่อยนะคะ ถ้ายังรักกันอยู่ให้อภัยเขา มีโอกาสที่คนคนนี้จะเป็น soulmate ของคุณเนาะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปที่เป็น special bonus ให้เลย แล้วก็ถือเป็นการขอบคุณแล้วก็ ตอบแทนพระคุณนะคะที่ติดตาม แล้วก็ส่วนคนที่ดูดวงกันมาตลอดนี่ขอบพระคุณจริงๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพด้วยวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ